รับของขวัญวันเกิดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับเราจะมีปฏิบัติการพิเศษสำหรับวันคล้ายวันเกิดโซ่ที่ข้างล่างด้วยนะครับโอเคนะครับขอไฟสว่างเลยครับข้างร้านนะครับกลับขอบพระคุณครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปด้วยอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกครับขออภัยนะครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปรวมกันตรงนี้หนึ่งสักหน่อยหนึ่งนะครับ กลับมานั่งที่เดิมครับกลับมานั่งที่เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับหนึ่งปีมีหนเดียวนะครับ อ่ะขอเชิญตากล้องด้านบนเวทีนะครับตากล้องเชิญครับบนเวทีครับขอไฟร้านสว่างด้วยนะครับ สว่างได้อีกไหมครับขอสว่างนะครับ
เอาเอาออกไม่ได้
ไม่นั่งกันหน่อยแล้วครับนั่งกันนั่งก่อนนะครับโอเคนะครับ พี่เป้าครับเราจะถ่ายรูปกันแล้วครับเอาไงดีครับ ร่วมกันหน่อยนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ หนึ่งปีมีหนเดียว อ้าวด้านหลังให้ห้าแล้วนะครับสุขสันต์วันเกิดโซ่ครับ ตอนนี้เราจะเก็บภาพกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครรู้ตัวว่าสวยยิ้มหวานครับยิ้มหวาน โซ่ก็รู้ตัวว่าสวยนะครับโซ่ยิ้มหวานได้เลยนะครับ โอเคสองนิ้วครับสองนิ้วหนึ่งสองสาม ท่าอะไรดีครับตัว I love you นะครับอ้าวหนึ่งสองสาม I love you เอาท่าอะไรดีครับโซ่
ห้าวันที่ห้าวันที่ห้าวันที่ห้า
อ้าววันวันที่วันเกิดโซ่วันที่ห้าขอห้านิ้วนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคเอาหัวใจครับเอาหัวใจเอาหัวใจครับหัวใจต่อกันนะครับสองมือเป็นหัวใจนะครับใครนิ้วล็อกต้องระวังด้วยนะครับใครนิ้วล็อกระวังหน่อยนะครับอ่ะหัวใจครับ love love สุดท้ายนะครับสุดท้ายเราเพลงฮาปาร์ตี้นะครับตามฟรีสไตล์เลยหนึ่งสองสามเฮ้ โอเคขอบพระคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรารวมตัวกันที่ข้างล่างด้านล่างเลยนะครับ ใครพบฝาครอบกล้องครับฝาครอบกล้องเอามาให้ผมด้วยนะครับฝาครอบกล้อง ใครพบฝาครอบกล้องนะครับ
อันหนึ่ง
โอลิมปัสครับยี่ห้ออะไรก็ได้ผมเอาหมดเลยครับ ฝาครอบกล้องใครเก็บได้ โนตาโนตาน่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 าเย้ ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนสบายมากครับ
นี่นี่นี่
แล้วเดี๋ยวได้ ตอบแค่ตอบแค่นะ
ไปไหนไปไหน
แล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้
นี่นี่นี่ไปไหนไปไหน
ตอบแค่ตอบแค่นะ แล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
<laughs>
เป้าคู่กันไป ยืนตรงติดโซฟา พี่พี่เป้ายืนติดโซฟายืนติดค่ะ ไกลเหรอได้ ขออีกค่ะขออีกขออีก
ลงปิ๊ก
ได้ไหมคะ
ต้องว่ากันนะไป
ตอนนั้น
เขาก็เต็มที่แล้ว
ครูมาถือมะม่วงอะไรอยู่เนี่ยนะขอฟังหน่อย นี่ไม่โลก ไหนมีแสงที่เห็นมีแสงเลยนี่ไงน้องเขาส่องให้ ทำไมหน้าเรา
กล้องนี้ครับกล้องนี้